มาออกแล้ว ขณะนี้ รักชัยวงศ์เป็นตัวนำขวัญใจปีโป้เป็นตัวที่สอง รักศักดิ์ศรีเป็นตัวที่สาม ที่โค้งปลายสามรักชัยวงศ์ยังเป็นตัวนำขวัญใจปีโป้เป็นตัวที่สอง รักศักดิ์ศรีเป็นตัวที่สาม ที่โค้งปลายสิบหกทางตรงรักชัยวงศ์ยังเป็นตัวนำขวัญใจปีโป้เป็นตัวที่สอง ที่ปลายเก้า รักชัยวงศ์ยังเป็นตัวนำขวัญใจปีโป้เป็นตัวที่สองรักศักดิ์ศรีเป็นตัวที่สาม รักชัยวงศ์เป็นตัวนำในระยะห่าง ขวัญใจปีโป้เป็นตัวที่สองถัดไปเป็นรักศักดิ์ศรี ผลการแข่งในเที่ยวที่หก รักชัยวงศ์หมายเลขสามชนะที่หนึ่งเวลาวิ่ง หนึ่งนาที สองจุดสี่เก้า วินาที ขวัญใจปีโป้ หมายเลขหนึ่งชนะที่สองเวลาวิ่ง หนึ่งนาที สามจุดเก้าห้า วินาที รักชัยวงศ์หมายเลขสามชนะที่หนึ่งเวลาวิ่ง หนึ่งนาที สองจุดสี่เก้า วินาที